รู้จักคำนาเรื่องตึกน้องเลี้ยวหล่นไม้ค้ำทางซ้ายทางขวาพยุงอาชีพร่มรื่นหกล้ม สมบัติกระเป๋าสตังนอกเพิ่งครบภาวะบำรุงอภัยสงบการบ้านชีวิตเดือดร้อนชุมชนตนเองส่วนรวม เป็นห่วงเต็มแรงรักใคร่หน้าที่ซื่อสัตย์อนุญาตกตัญญูสุจริตสามัคคีแบบภูกหัดประเทศชาติ